สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็จะมาดูว่าวันนี้ราคายางพารานั้นถือว่าดีขึ้นปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาทุกชนิดยางนั่นเองครับสำหรับใครมีช่วงนี้ก็สามารถที่จะพอขายได้นั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราจะดีขึ้นหรือไม่ดีอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ็ดสาเหตุนี้ด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่ง สภาพของอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจของโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไรนักลงทุนและ เจ็ด ข่าวสารนั่นเองครับเราก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ เจ็ดสิบ บาท วันนี้ถือว่าดีขึ้นปรับตัวมากหน่อยที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ด บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดี เจ็ดสิบ บาทห้าสิบสาม สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ด บาทห้าสิบสาม สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม เจ็ดสิบสาม บาทแปดสิบเก้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มมา สี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบ บาทแปดสิบเก้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบสาม บาทสี่สิบ สตางค์ ปรับบวก หกสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบ บาทสี่สิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสดวันนี้ สามสิบเอ็ด บาทเจ็ดสิบ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบ สามสิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบแปด บาทเจ็ดสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบสี่ บาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเอ็ด บาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สี่สิบเอ็ด บาทสี่ สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบแปด บาทสี่ สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางเคลฟ สี่สิบสี่ บาทสี่สิบสอง สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบเอ็ด บาทสี่สิบสอง สตางค์ นั่นเองครับนี่ก็คือราคายางพาราของตลาดกลางนะครับ ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นการซื้อขายราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ราคาจะซื้อขายไม่เท่ากันนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้จะพาไปชมการซื้อและการขายยางพาราของต่างประเทศ บางชนิดแต่ละชนิดว่าตลาดไหนราคาเท่าไหร่อย่างไรนั่นเองครับ